สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ จริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาบอกว่าช่วงนี้นะผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่น Call of Duty Black Ops สักเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยก็อาจจะต้องรอจนกว่าจะซีซั่นใหม่จะมาเนอะซึ่งมันก็อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ น่าจะประมาณปลายเดือนมกรานะจำไม่ผิดนะครับ ช่วงนี้นะครับผมกำลังสนุกกับเกมเกมหนึ่งนะครับที่หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะแฟนๆ COD เนี่ยผมว่าเชื่อว่าคนที่เล่น Call of Duty ทุกคนเนี่ยหรือเล่น Battlefield เนี่ยจะต้องรู้จักเกมนี้อย่างแน่นอนนะซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อว่าเกม Delta Force นั่นเองนะครับผมจริงๆผมก็แอบซุ่มเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ เป็นเกมที่สนุกมากนะครับผมค่อนข้างชอบนะครับได้ข่าวว่าเกมนี้ คนสร้างเนี่ยเป็นคนที่แบบบ้าปืนมากๆนะครับก็เลยทำให้แบบตัวเกมมันมีอะไรที่แบบ มันไม่ค่อยเบียวอ่ะ มันมีของแต่งมีอะไรเยอะมากเลยนะครับผม จริงๆก็แนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ช่วงนี้ไม่มีอะไรเล่นนะครับ อาจจะแบบเบื่อจากการเล่น Black Ops 6 หรือว่ากำลังแบบอยู่ในช่วงเบรกนะครับผม จริงๆเกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ถ้ายังอยากเล่นแนวแบบ FPS Competitive อยู่เนาะนะครับ ตัวเกมนี้ก็จะเป็น Battle ไม่ใช่ Battlefield สิแต่ว่าผมว่ามันมีเกมที่มันเป็นเกมที่มีความคล้ายคลึงกับเกม 2042 มากๆนะครับ Battlefield 2042 นะครับภาคนี้คือเขาเอาหลาย ๆ อย่างเอามายำรวมๆกันนะครับผมก็ออกมาเป็น Delta Force นะครับผมเป็นเกมจีนนะ เป็นเกมจีน ถ้าใครที่ไม่ได้มีแบบ อคติอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้เล่นเลยนะครับสำหรับ เกม Delta Force ผมว่าเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียมีอะไรมีปัญหาอะไรของมันเหมือนกันไม่ใช่ว่า มัน perfect อะไรขนาดนั้นนะครับผมอย่างเช่นเรื่องของ desync เซิร์ฟเวอร์ไม่ดีอะไรเงี้ย บางทีผมเล่น ping 10 กว่าเงี้ยโอ้โหแม่งยิงก่อนตายก่อนคือแบบเยอะมากนะครับผมต้องจูนเราเตอร์กันยกใหญ่เลย นะ แต่ว่าโดยรวมนะครับผมก็ประสบการณ์ที่ได้รับมานะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ค่อนข้างดีมากกว่าไม่ดีนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการปรับตัวจริงๆไม่นิดอะผมใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์เลย1อาทิตย์กว่าจะปรับตัวเล่นให้มันแบบพอคล่อง เพราะว่าเกมนี้มันไม่เหมือน Call of Duty Black Ops 6 เลยนะครับผมเอาง่ายๆเนี่ยเกมนี้ผมมองว่ายากกว่า Black Ops 6 เยอะเลยนะครับผมคือมันมีทั้งเรื่องของ Bullet Velocity Drop อะไรเงี้ยคือ Black Ops มันก็มีไงแต่ส่วนใหญ่ด่านที่เราเล่นมันเป็นด่านเล็กมา 6v6 อะไรเงี้ยแต่พอมาเนี้ยสเกลมันใหญ่ เขาบอกว่ามันมีบอท ผมว่ามันก็มีแหละ แต่ว่าเอาจริงๆที่ผมเล่นมาผมไม่ได้รู้สึกว่ามันง่ายเลยนะ หลายคนออกเอ้ยเจอแต่บอทอะไรเงี้ยไม่เลยนะครับผม อาจจะเป็นเพราะผมเล่น rank ด้วยแหละผมเล่นแบบ rank หรือเขาเรียกว่าเกรด ซึ่งมันก็จะเป็นการแบบ คล้ายๆกับ Call of Duty Black Ops แหละก็คือเก็บแต้มไปเรื่อยๆ จนเราถึงยศ Marshal นะ อันนี้คือยศสูงสุดนะครับ เราก็จะได้รางวัลต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเล่นก็สามารถเอาติ๊กถูกออกได้ มันก็จะเป็นแบบปกตินะครับผม แต่ผมมองว่ามันก็น่าจะจับเจอกันอยู่ดีนะ คือเกมนี้ SBMM มันค่อนข้างไม่ได้แบบ strict มากนะ ฉะนั้นมันก็จะเจอสุ่มนะครับ เจอคนเก่งเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วด้วยความที่ทีมหนึ่งมันมี 32 คนนะแน่นอนอยู่แล้วมันต้องมีคนเก่งสัก 10 คนอะไรเงี้ยอย่างมากอะไรเงี้ย ฉะนั้นความต่อให้มันไม่มี SBMM หรือ SBMM น้อยนะผมว่ามันก็ยังมีความตึงอยู่ถ้าเราไม่ได้ คุ้นชินกับมัน และที่สำคัญเลยนะที่ผมต้องปรับเยอะมากๆอีกหนึ่งอย่างเนี่ยคือการใช้เมาส์นะครับเพราะว่าเกมนี้มันไม่ support controller นะครับซึ่งเอาจริงๆตอนนี้ผมก็รอเวอร์ชันคอนโซลอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเวอร์ชันคอนโซลมาผมไปเล่นเวอร์ชันคอนโซลแน่ๆเพราะว่าผมอยากที่จะใช้จอยเล่นเกมนี้มากกว่านะครับผม คือเอาง่ายๆผมไม่ใช่ PC gamer นะผมไม่ใช่ mouse gamer นะครับผมถนัดที่จะเล่น จอยมากกว่านะครับเมาส์เนี่ยโหคือถ้าคุณเมื่อใดที่คุณใช้เมาส์นะจากที่ผมจับได้นะ จับ pattern ได้นะถ้าสมมุติว่าอยากจะ perfect นะแบบอยากจะแบบ aiming แบบ perfect เนี่ยคือต้องจ่าย ค่อนข้างเยอะกันนะไหนจะต้องทำให้ frame rate ของ เครื่องคอมเราเนี่ยมันประมาณ 240ไหนว่าเราจะต้องซื้อเมาส์ที่มันโอเค DPI สูงๆซื้อแผ่นรองเมาส์ที่มันดีแล้วก็เข้ากันได้อะไรเงี้ยครับผม คือผมมองว่ามันก็ต้อง ลงทุนอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผม แต่ใดๆนะครับผมท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมมาเล่น Delta Force เนี่ยผมก็โดนไป 2 อย่างนะครับผมโดนเมาส์ Logitech นะครับที่ผมทำรีวิวไปเมื่อวิดีโอที่แล้ว แล้วก็ผมก็โดนแผ่นรองเมาส์นะครับ Artisan นะครับผมอาจจะไม่ได้แบบทำรีวิวอะไรออกมามากนักนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าอันนี้มันไม่ใช่ area of expertise ผมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการใช้เมาส์ฉะนั้นผมไม่กล้า ถ้าผมไม่มีความรู้มากพอผมไม่กล้าจะทำวิดีโออะไรมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ช่วงนี้ผมก็เลยอาจจะแบบหายไปนิดนึงอะไรเงี้ยไปพยายามเล่น แต่ว่าถ้าสมมติผมจับ pattern ของเกมได้เมื่อไหร่นะครับ ผมรู้วิธีแต่งปืนที่มันดีนะครับผมแน่นอนผมจะเอามาแชร์แน่นอนนะครับสำหรับใครที่เล่น Delta Force Main อยู่นะครับผมก็ถ้ากดไลค์กดแชร์ ก็จะเป็นพระคุณมากนะครับผมก็ถ้าผมมี tips and trick อะไรดีๆเนี่ยผมจะมาแชร์อย่างแน่นอนนะครับผมแต่ณตอนนี้ผมก็อาจจะต้องขอเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมก่อน นะครับผมอาจจะมีไลฟ์บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคจริงๆสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแค่จะมา เล่านะครับสารสุขดิบอะไร <laughs> พูดกี่ถูกว่า สารสุขทุกดิบนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น gameplay นะครับที่ผมได้ 115 kill นะครับซึ่งบอกเลยว่าได้นานๆทีจะได้ทีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าห้องนี้มันมีแต่ bot หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะคือศัตรูมันก็ไม่ได้วิ่งวิ่งหยุดหยุดอะคือปกติถ้ามันมี bot อะ pattern มันจะเห็นนะคือมันจะวิ่งแล้วพอมันหันซ้ายมันจะหยุดแป๊บนึงแล้วมันก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วค่อยเดินต่อ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยคือมัน มันวิ่งปกติอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมลองดูแล้วกันใครที่เชี่ยวชาญอะไรก็บอกผมได้นะครับผม นะก็แต่ตอนนี้ผมกำลังฝึกแต่งปืนอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีไอเดียอะไรดีๆเดี๋ยวผมก็จะพยายาม แชร์ให้ฟังนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ ชม gameplay นะครับ115 Kills 7 Death นะครับผมในด่าน Crack นะครับผม อันนี้จะเป็นการเล่น rank ด้วยนะครับผมกดติ๊ก rank ไว้โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ไปจริงๆแล้วโอเคครับสวัสดีครับขอให้สนุกกับการรับชม gameplay ครับผมสวัสดีครับ
Roger that. Artillery barrage incoming.
I'm coming for you. I guess I'm the lucky one. Man down! Man down! Man down! You okay? Strike out!
Our forces are moving to attack Charlie 1.
Artillery barrage ready.
I need a hand! Give me a hand! Medic! I need help!
We've sustained heavy losses, but we must push forward. Allied troops neutralizing objective Charlie 1. Emergency reinforcements are needed.
Don't panic! Things don't relax.
Roger that. Artillery barrage incoming.
You lucky ducky. Be careful next time.
I'm injured! Help me!
What have you done?
Allied troops launching an assault on objective Charlie 1. Come to support.
Man down! We need backup! Enemy soldier!
Thanks, I feel better.
We've neutralized Objective Charlie 1. Prepare for the enemy counter.
Artillery barrage ready.
Objective Charlie 1 is ours. Fuck up.
Need a medic! I need aid! Ah! Get a medic here now!
Break through enemy lines or we risk losing. The objective is being attacked. We must move.
Friendly down!
This objective can make or break the battle. Take it down. This is their last line of defense. Objective Charlie 1 is under attack. Well done. Objective clear.
Requesting missile strike! Coordinates set!
Guided missiles launched. Roger that. Artillery barrage incoming. The enemy has secured Objective Charlie 2. Allocate troops accordingly. Guided missiles launched. Strategic beacon deployed. We've neutralized Objective Charlie 2. Prepare for the enemy counter.